โดนนะท่านผู้ชม แต่ก็ได้อยู่ โดนอีกแล้วพี่น้อง ไม่รู้เลย ขออนุญาตเอาปลาก่อน โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วโดนแล้ว ขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อน หลังจากยิงพลาดไปหลายทีครับ สามสี่จึก พันไว้ก่อน เสียสายแป๊บนึง อดยิงไม่น่าจะได้ถ่ายทันนะครับ เพราะปลาไม่ค่อยเข้า นานกว่าจะเข้าทีนะ เนี่ยปลา ใสสวยครับใสเกือบโล โดนแล้วครับ โดนแล้วไอ้นินใหญ่ โดนแล้ว โอ้ โดนแล้วโดนแล้วพันแล้ว โอ้ พันแล้วครับ โอ้โห ใหญ่ มา ครับ ก็ ลงมาแล้วเนาะร้อน สู้ไม่ไหว ต้องเดินข้ามน้ำเข้าไปนะไม้นี้ ต้นไม้แห้งมั้ง ก็ได้สี่แต้มสวยๆอยู่ ใช้ห้านิ้ว ไซส์เกือบโล แต่ว่าปลาค่อนข้างลอยลึกนะ เดี๋ยวกลับกันดีกว่าพอแล้วพอกินแล้ว เดี๋ยวพาดูเดินทางออก มันมีมือปืนมาเยอะหลายคนอยู่นะครับ วันนี้มาหลายคน สามสี่คน ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะนะครับ เสาร์อาทิตย์นี่ถ้ามาก็ต้องมาแต่เช้าครับงั้นไม่มีต้นขึ้น ให้ยิงเนาะ เดินดูธรรมชาติครับ หมายธรรมชาติ แค่พอกินครับ ปลาลอยดีนะครับแต่มันลอยลึกครับ ยิงไม่ค่อยโดนตัว หมายนี้เคยเข้ามายิงหลายครั้งนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ทำคลิป เพิ่งมาทำ ก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าช่วงนี้ติดงานอยู่ครับ ก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับ จะลงคลิปให้ เอฟ ซี พี่ๆน้าๆได้ดูกัน ก็ หมายก็โอเคอยู่ แต่ว่าปลาค่อนข้างที่จะตื่นนะครับ ค่อนข้างที่จะระแวงอยู่ มาก็มาลึกครับ เดี๋ยวเดินกลับ รถจอดไว้ด้านนอกครับ แล้วแต่บางวันนะบางวันมาก็มีตัวบางวันมาก็ไม่มีตัว แล้วแต่ดวงครับ คืออากาศไม่ค่อยดีครับ แดดมีแดดอยู่แต่ว่า ลมค่อนข้างที่จะแรงครับช่วงนี้ ปลาก็เลย ไม่ค่อยที่จะลอยเท่าไหร่ ก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์เข้ามา สอบถามได้นะ มาเจอ สายล่าอีกแล้ว ก็ถึงรถแล้วนะครับ ร้อนสู้ไม่ไหว ขออนุญาต เก็บมาก่อน มาไหมครับ เพิ่งมา ก็พอได้อยู่ครับแต่มันต้องมาแต่เช้าครับ ถ้ามาสายๆแล้วมันไม่ค่อยมีต้นขึ้น มือปืนเยอะครับข้างใน ครับ ก็มีอยู่สี่ห้าคนครับข้างใน ลองเข้าไปดูครับเผื่อมี ตัว นี่ครับ ใช่ วันนี้ก็ได้สี่แต้มครับก็เดี๋ยว นับแต้มกันเลยดีกว่า แต้มสวยๆ มีตัวเล็กตัวหนึ่งครับ นี่ไซส์โล ไซส์โล ตัวนี้ประมาณห้าหกขีดได้ ไซส์โลมีอยู่ตัวเดียวครับลอยมาน้ำตื้นครับ ลอยมาก็ คิดว่าจะยิงไม่โดนครับ ก็ช็อตยิงก็ได้ช็อตเดียวนะครับ ทีแรกก็ มาแวะมาดูหมายเฉยว่าสำรวจดูว่า จะมีตัวหรือเปล่า เข้ามาก็ยิงไปสิบกว่าทีครับได้สี่ตัว ก็ คลิปนี้ก็ คงต้องจบคลิปไว้เท่าเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี เนาะ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาไว้ ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ